จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาแล้วจ้ามาแล้วเจ๊สุพาอยากมาแล้วจ้าอันนี้ปลาแดดเดียวทอดจ้ะปลานิลจ้ะปลาแดดเดียว แล้วก็วันนี้ก็มีแกงส้มจ้ะนี่จ้ะพี่น้องจ๋า แกงส้ม แกงส้มดอกแคจ้ะ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้าพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันจ้ะ วันนี้อากาศจะครึมๆหน่อยจ้าพี่น้องจ๋า เหมือนฝนจะตก มากินด้วยกันจ้ามากินด้วยกัน เข้าที่ยางเข้าที่แล้ว อากาศอบอ้าวเห็ดโคนขึ้นพี่น้องจ๋าบ้านเจ๊น่ะ แต่ก็แพงโลละเจ็ดแปดร้อย ไม่ไหวอ่ะ <coughs> กินปลาแดดเดียวไปก่อนเนาะนี่ข้าวสวยร้อนๆจ้ะนี่ จ้ะ มากินด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋ากินด้วยกันจ้า นี่จ้ะ แกงส้มดอกแคจ้ะนี่ ใส่ยอดมะรุม จ้ะ ง่ายๆสไตล์เจ๊พี่น้องจ๋า ไม่มีเคล็ดลับอะไร ดอกแค ใส่ยอดมะรุม แล้วก็ ใส่น้ำแกงก็เอา เป็นปลากระป๋องอ่ะง่ายๆสไตล์เจ๊สุ ไม่ยุ่งยากไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้าพี่น้องจ๋า มากินด้วยกันจ้า แบบบ้านๆเราเนาะ อะไรก็ได้ ดอกแคก็ริมรั้ว ยอดมะรุมก็ริมรั้ว <laughs> แต่ปลากระป๋อง ในร้าน <laughs> ปลากระป๋องริมรั้วไม่ได้ต้องในร้าน <laughs> นี่จ้าพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันจ้า อืม ไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะง่ายๆสไตล์เจ๊สุพาอยาก เราอยากกินอะไรมันพาอยากอะไรก็ ทำกินเลยพี่น้องจ๋าจัดไป อร่อยทุกอย่าง นี่จ้ะ อืมสุดยอดจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยจริงจ้ะ นี่จ้ะ อร่อยจริงจ้ะพี่น้องจ๋าอร่อยจริงจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม จัดจริงอร่อยจริงจ้ะ ผักสวนครัว ริมรั้วกินได้จ้ะ อืมสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ผักช่ำๆจ้ะยั่วๆจ้ะพี่น้องจ๋า สไตล์เจ๊ไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะพี่น้องง่ายๆมันบ้านเรา อืม นี่ปลานิลแดดเดียวจ้ะ ปลานิลนี่ไม่ใช่ริมรั้วจะซื้อ ผักริมรั้วแต่ปลานิลซื้อ อืมสุดยอดพี่น้องจ๋า อร่อย จัดจริงอร่อยจริงจ้าพี่น้องจ๋า มากินด้วยกันจ้า อืมสุดยอด แกงส้มดอกแค ปลานิลแดดเดียวทอด จ้ะอร่อยมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อร่อยจริงๆจ้ะ อืม อืม ใครไม่เคยทำลองทำดูจ้ะพี่น้องจ๋าไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะสไตล์เจ๊สุก็ มีดอกแค พอดีมันมียอดมะรุมอยู่จ้ะแล้วก็โขลกพริกแห้งใส่กระชายนิดนึงหอมหน่อยนึงตะไคร้นิดนึงกะปิลงไปโขลกๆหน่อยนึงจ้ะแล้วก็ปลากระป๋องใส่โขลกไปเป็นน้ำแกงเนาะ พอตั้งเดือดเดือดเดือดแล้วก็เออ แล้วก็เอาพริกแกงลงคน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 จ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็น้ำตาลปี๊บเหยาะไปนิดนึงแล้วน้ำปลานิดนึงชูรสหน่อยนึงจ้ะพอได้รสชาติสามรสก็ แล้วก็เอาดอกแคใส่ไป แล้วก็ยอดมะรุมใส่ไปจ้ะพี่น้องจ๋าแค่นี้จบ ยุบเสร็จปิดแก๊สเป็นคันว่าโอเคจ้ะ อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋า ง่ายๆกับข้าวง่ายๆสไตล์เจ๊สุจ้ะทำไม่มีเคล็ดลับอะไร จริงๆก็อยากจะทำให้ ให้ดูอะจ้ะแต่คราวนี้เรา ขายของเวลามีน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลย เอาที่แบบเสร็จๆแล้วก็ชวนพี่น้องมากินด้วยกันดีกว่าเนาะ <laughs> ว่าอร่อยไหมน่าอร่อยไหมอร่อยจริงจ้ะจัดจริงอร่อยจริงจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ <laughs> อืม สุดยอด วันไหนถ้าเจ๊ไม่ได้ชวนพี่น้องมากินข้าวด้วยกันก็แสดงว่าเจ๊ไปช่วยงานก็จะพี่น้องจ๋าสองวันที่ผ่านมาก็ไปช่วยงานสีดำมาจ้ะ ไปทำกับข้าวช่วยเข้ามาจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย ทำกับข้าวช่วยเข้ามาเข้าครัวจ้ะ แล้วก็ มีอะไรก็ช่วยกันนิดๆหน่อยๆตามประเพณีจ้ะ แล้วก็ทำบุญร่วมกับเขาไปนิดๆหน่อยๆจ้ะตามประเพณีบ้านเราต่างจังหวัด เขามั่งเรามั่งอย่างที่บอกอ่ะช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ คนเรา อร่อยจริงจัดจริงจ้ะพี่น้องจ๋านี่ปลานิลแดดเดียวจ้ะ สุดยอด ถ้าใครยังไม่เคยลองทำแกงส้มแบบบ้านๆแบบเจ๊ก็ลองทำดูจ้าพี่น้องจ๋า ง่ายๆสไตล์เจ๊สุจ้ะไม่ยุ่งยากอะไรเลยจ้ะ จ้ากินด้วยกันจ้ะ จ้าจัดจริงอร่อยจริงจ้าพี่น้องจ๋าง่ายๆสไตล์เจ๊สุจ้ะ <laughs> อย่างที่บอกอ่ะอิ่มแล้วก็อิ่มเลยเจ๊กินอ่ะ คนเรามีอายุแล้วเนาะเวลาหิวหิวกินกินแล้วอิ่มจึ๊กเลยจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เจ๊ด้วยนะจ๊ะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า